ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน โดยเนื้อหาทั้งหมดที่จะนำมาเล่าให้ฟังนั้น อ้างอิงมาจากนิยายฉบับแปลไทย ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคที่ 3 นะครับ เราจะใช้โปรแกรมอ่านสังเคราะห์เสียงเป็นคนเล่าให้ฟัง หากทุกคนเข้าใจแล้วก็ไปรับฟังนิยายกันได้เลยครับ ตอนที่ 21 ผู้ใช้ภูตขั้นที่ 11 ลำตัวของงูหญ้าตัวเล็กก็เกิดการแปรสภาพในลักษณะเดียวกัน สีเหลืองหม่นบนตัวของมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เกล็ดของมันนูนขึ้นเล็กน้อยและเกิดประกายแสงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เส้นใยสีทองปรากฏขึ้นตรงส่วนหางของมันแล้วจึงกระจายขึ้นไปทั่วตัว ร่างของมันที่เดิมมีความยาวเพียง 8 เซนติเมตร ก็ยาวขึ้นอีก 1 เซนติเมตร เส้นใยสีทองทั้งหมดเคลื่อนไปที่ส่วนหัวของมัน แล้วจึงรวมกันเป็นจุดเดียวบนหน้าผาก เกล็ดเล็กที่มีขนาดเท่าเมล็ดข้าวก็พลันกลายเป็นสีทอง ตาของมันที่เคยขุ่นมัวก็เหมือนจะสดใสขึ้นมาระดับหนึ่ง ร้อน ร้อนเหลือเกิน ถังวูหลินไม่รู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตนเอง เขาในตอนนี้เพียงรู้สึกถึงความร้อนที่รุนแรงราวกับว่าตนเองกำลังถูกไฟเผาจนลุกไม่อยู่ในเตาหลอมโลหะ เจ็บปวดทรมานอย่างมิอาจจะหาคำมาอธิบายได้ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านเลยไปนานเพียงใดแล้ว ความรู้สึกร้อนเผาค่อยๆทุเลาลง และตามมาด้วยความรู้สึกชาและคันไปทั่วทั้งร่างกาย ราวกับว่ามีแมลงตัวเล็กนับหมื่นตัวกำลังชอนไชออกมาจากทุกสัดส่วนของร่างกาย ถังวูหลินทรมานจนแทบอยากตะโกนร้องออกมาดังๆ แต่ทว่าเขากลับไม่สามารถส่งเสียงอะไรออกมาได้เลยแม้แต่น้อย ในตอนนี้เขากลับเริ่มรู้สึกคิดถึงความร้อนเผาที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เสียแล้ว แม้ความร้อนที่รุนแรงจะนำมาซึ่งความทรมานจนแทบเจียนตาย แต่เขาก็ยังคงมีสติรู้สึกตัวดี และสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกเจ็บปวดทรมานที่เกิดขึ้นในทุกสัดส่วนของร่างกายได้อย่างชัดเจน หากผู้ปลุกวิญญาณจากหอวิญญาณที่เคยช่วยวัดระดับพลังจิตให้เขาก่อนหน้านี้ ได้มาวัดระดับพลังจิตให้เขาอีกครั้งในตอนนี้ ก็จะพบว่าพลังจิตของเขากำลังเพิ่มขึ้นทีละนิดนิดท่ามกลางความเจ็บปวดทรมานจากความร้อนที่รุนแรง เมื่อสติของเขาเริ่มเลือนราง ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับร่างกายก็ค่อยๆลดน้อยลงด้วย และแล้วสติอันเลือนรางของเขาก็หายไปโดยสิ้นเชิง เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บัดนี้เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ครั้งนี้ลวดลายตาข่ายสีทองไม่ได้หายไปแต่อย่างใด แต่กลับฝังลงไปใต้ผิวหนังของเขาอย่างเงียบเชียบ หญ้าสีฟ้าหดตัวลงราวกับคลื่นที่กำลังถอยห่างออกจากชายฝั่ง งูย่าตัวเล็กก็เลื้อยไปยังใจกลางฝ่ามือของถังวูหลินและมุดหายไป เกล็ดสีทองบนหน้าผากของมันก็เปลี่ยนกลับมาสู่สภาวะปกติ แม้แต่สีของลำตัวก็เปลี่ยนกลับมามืดมนอีกครั้ง เมื่อถังจือหลันรีบกลับถึงบ้านด้วยความดีใจ เขาก็ถูกหน้าเอ๋อขวางอยู่ที่หน้าประตูไม่ให้เข้าไปในห้อง พี่ชายกำลังหลอมรวมอยู่ เข้าไปไม่ได้นะ หน้าเอ๋อจ้องมองถังจือหลันอย่างแน่วแน่ ถังจือหลันร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เจ้าว่าอะไรนะ เขาหลอมรวมแล้วหรือ หน้าเอ๋อพยักหน้า พี่ชายบอกว่าไม่อยากให้ท่านพ่อกับท่านแม่ต้องลำบาก ถังจือหลันตัวเซถอยหลังไป 2-3 ก้าวก่อนจะล้มนั่งลงบนเก้าอี้ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันที ความเจ็บปวดใจที่เหนือคำบรรยายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขาทุบหัวของตัวเองอย่างแรง ถังจือหลัน ทำไมเจ้าถึงไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง ทำไมเจ้าถึงได้อ่อนแอถึงเพียงนั้น เป็นเพราะความอ่อนแอของเจ้า ถึงได้ทำให้เด็กคนนี้ต้องลำบาก เงินจำนวนมากที่เขากำแน่นอยู่ในมือก็พลันร่วงหล่นกระจายไปบนโต๊ะอาหาร สายไปแล้ว มันสายไปแล้ว ทันใดนั้น เขาเงยหน้าขึ้นอย่างแรง หน้าเอ๋อ หลินหลินหลอมรวมกับวิญญาณภูตมานานเท่าไหร่แล้ว หน้าเอ๋อกล่าว ท่านพ่อไปได้ไม่นานก็เริ่มแล้ว ถังจือหลันตกใจอย่างมาก ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอีกหรือ ตามหลักแล้ว หลอมรวมมานานถึงเพียงนี้ควรจะเสร็จสิ้นแล้วสิ พวกเรารีบเข้าไปดูเร็ว หน้าเอ๋อลังเลไปชั่วครู่ แล้วจึงพยักหน้า ประตูค่อยๆถูกเปิดออกอย่างเบาๆ สิ่งแรกที่ถังจือหลันเห็นก็คือร่างของถังวูหลินที่นอนอยู่บนเตียง หลินหลิน เขาร้องเสียงดังลั่น พร้อมกับวิ่งพรวดเข้าไปข้างกายถังวูหลินด้วยความเร็ว ลูกแก้ววิญญาณภูตหล่นอยู่ข้างเตียง วิญญาณภูตงูย่าที่เดิมเคยอยู่ในนั้นได้หายไปแล้ว ถังวูหลินที่นอนอยู่บนเตียงขมวดคิ้วเข้ม เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่อยู่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ถังจือหลันรู้สึกตำหนิตัวเองอยู่ภายในใจ เขารู้ดีว่าไม่ควรเกิดสภาพแบบนี้ขึ้นในการหลอมรวมวิญญาณภูต เป็นไปได้สูงว่าจะเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างขึ้นระหว่างที่ลูกชายของเขาทำการหลอมรวม ถังวูหลินนอนไม่ได้สติเลยแม้แต่น้อย โชคยังดีที่สภาพร่างกายภายนอกยังถือว่าปกติดี หยาดน้ำตาพลันไหลรินเป็นสายออกจากดวงตาทั้งคู่ไปตามใบหน้าอย่างไม่อาจควบคุมได้ ถังจือหลันกอดลูกชายไว้แน่น เด็กที่มีอายุเพียง9 ปีต้องทนแบกรับสิ่งต่างๆไว้เท่าไหร่กัน พ่อขอโทษ ลูกพ่อพ่อขอโทษ เป็นเพราะพ่อไร้ความสามารถเอง หน้าเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างๆ ยืนมองถังจือหลันที่มีน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบๆ ภายในดวงตาโตสีม่วงคู่สวยนั้นก็ปรากฏความสับสนและงวยงงขึ้นมาอีกครั้ง ยามที่ถังวูหลินตื่นขึ้นก็เป็นช่วงเวลากลางคืนแล้ว เมื่อลืมตาขึ้น สติก็ค่อยๆฟื้นฟูกลับมา เขารีบลุกตัวขึ้นนั่ง แล้วจึงรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตนเองในจิตใต้สำนึก ความรู้สึกร้อนเผาหรือชาและคัน ล้วนมลายหายไปจนหมดสิ้น เขารู้สึกเบาหวิวไปทั้งตัว เสื้อผ้าที่สวมอยู่นั้นถูกเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าที่แห้งสบายตัวแล้ว แม้แต่ลมหายใจเข้าออกก็กลายเป็นความสุขอย่างหนึ่งสำหรับเขา เขารู้สึกร่างกายกระปรี้กระเปร่าอย่างบอกไม่ถูก พลังวิญญาณในกายนั้นเพิ่มขึ้นมากอย่างชัดเจน เขาเพียงใช้ความคิดเล็กน้อย ก็มีคลื่นพลังวิญญาณแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของเขา ขั้นที่ 11 ตัวเองได้บรรลุขั้นแล้วอย่างแน่นอน เขาได้เข้าสู่เขตแดนแห่งพลังวิญญาณขั้นที่ 11 และกลายเป็นผู้ใช้ภูตอย่างเป็นทางการแล้ว ถึงแม้ว่างูย่าตัวเล็กนั่นจะเป็นวิญญาณภูตที่เป็นสินค้ามีตำหนิ แต่ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ความรู้สึกเจ็บปวดที่บังเกิดขึ้นในใจก่อนหน้านี้ บัดนี้ได้ถูกความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าของร่างกายค่อยๆชะล้างให้หายไป ตอนนี้เขาคิดในใจ ถึงแม้ว่าจะไม่อาจเป็นผู้ใช้ภูตที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่เมื่อมีพลังวิญญาณเป็นแรงสนับสนุนแล้ว อย่างน้อยก็น่าจะเป็นช่างตีเหล็กที่มีอนาคตได้เหมือนกันนี่นา เมื่อคิดเช่นนี้แล้ว เขาก็ออกแรงเหวี่ยงแขนของตัวเองไปหนหนึ่ง เสียงดังเบาๆเกิดขึ้นกลางอากาศ ถังวูหลินตกตะลึงเมื่อได้ค้นพบว่า ขณะที่เขากำลังเหวี่ยงแขนของตัวเองเมื่อครู่นี้ เขารู้สึกเหมือนแขนของเขาได้ทะลุผ่านอากาศไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขายังไม่ทันได้ทดลองทำอีกครั้ง ประตูห้องก็ถูกเปิดออก ผู้ใหญ่3คนกับเด็กอีก1คน ทั้ง4คนพุ่งพรวดเข้ามาในห้อง ลูกแม่ เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม คนที่พุ่งตัวเข้ามาคนแรกคือหลางเย่ นางรีบเข้ามากอดถังวูหลินไว้และร้องไห้เสียงดังอย่างอดไม่ได้ ท้องฟ้าภายนอกนั้นมืดสนิทยามนี้เป็นเวลากลางคืนแล้ว ถังวูหลินยังจำได้ว่าตอนที่ตนเองเริ่มทำการหลอมรวมกับวิญญาณภูตนั้นยังเป็นช่วงเช้าอยู่เลย เวลาผ่านไปนานถึงเพียงนี้แล้วหรือ นอกจากหลางเย่ ถังจือหลัน และหน้าเอ๋อแล้ว อีกคนที่เพิ่มมาก็คืออาจารย์ผู้สอนการตีเหล็กให้แก่ถังวูหลิน หมางเทียน วันนี้ถังวูหลินไม่ได้ไปทำงาน หมางเทียนจึงติดต่อทางเครื่องสื่อสารวิญญาณเพื่อสอบถาม ถึงได้รู้ว่าเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้น แล้วเขาก็รีบเดินทางมา ท่านแม่ ข้าไม่เป็นอะไร ถังวูหลินกล่าวเสียงเบา หลางเย่ก้มหัวมองลูกชายของตน แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ลูกแม่ เราไม่ต้องเป็นผู้ใช้ภูตแล้ว เราเป็นคนปกติทั่วไปกัน ถังวูหลินยิ้มละมุน ท่านแม่ ข้าไม่เป็นอะไรจริงๆ นอกจากนี้ ข้าเป็นผู้ใช้ภูตที่แท้จริงแล้วนะ ตอนนี้ข้าอยู่ขั้นที่11แล้ว การหลอมรวมประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี วิญญาณภูตงูย่านั่นเหมาะสมกับดวงจิตภูตของข้ามาก หากเป็นวิญญาณภูตที่แข็งแกร่งอาจหลอมรวมไม่ได้ด้วยซ้ำ เมื่อฟังคำกล่าวของลูกชายที่เห็นได้ชัดว่ากำลังปลอบใจตนเองแล้ว น้ำตาของหลางเย่ก็ไหลรินอีกอย่างอดไม่ได้ ถังจือหลันได้แต่ถอนหายใจ เรื่องมาถึงขั้นนี้ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้ว วิญญาณภูตที่ถูกหลอมรวมไปแล้วก็จะแยกออกไม่ได้อีก หากบอกลูกชายว่าเขาหาเงินมาได้แล้ว รังแต่จะทำให้เขาเสียใจยิ่งกว่าเดิม ขั้น11แล้ว ลองเผยดวงจิตภูตของเจ้าออกมาให้ข้าดูซิ เสียงหนาทุ้มของหมางเทียนดังขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามารถรับฟังได้ในตอนหน้านะครับ